กว่าเขาจะออกมาได้เนี่ยก็สาหัสสากรรจ์แหละ10 ดาบ 5 ดาบ 5 เหรียญอย่างเงี้ย ต้องอาศัยความอดทนสักเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็จะต้องฟันฝ่าออกมาให้ได้ แต่เขาเป็นเลือดนักสู้นะ ด้วยไพ่ Chariot แล้วก็ Knight of Cup อะ คิดแหละว่า มันอาจจะเป็นเคราะห์กรรมของเราแหละที่เราจะต้องประสบพบเจอ ยังไงซะ ขอให้มันหลุด ขอให้มันพ้นไป อะไรที่มันไม่ใช่ของของเราก็ให้เขาไป หรือมันเป็นของของเรานั่นแหละ แต่เขาอยากได้ก็ให้เขาไป เพื่อมันจะได้จบๆไป ไม่งั้น ชีวิตของเขามันไม่ได้ไปต่อแน่ และมันก็จะบั่นทอนให้สุขภาพกายสุขภาพใจของเขาอะแย่ เขา เคยที่จะ หันหลัง ให้กับคุณอะหลายครั้งละ เพราะอะไรอะเพราะความกลัวเมื่อในอดีตอะ มันโผล่ขึ้นมาทุกครั้งเมื่อเวลาพูดคุยกับคุณอะ ไม่ใช่ว่าคุณไปทำร้ายเขานะแต่ด้วยภาพจำอะไรต่างๆที่เขาเคยเจออะ มันทำให้เขาอะพอเวลาที่จะเข้าได้เข้าเข็มกับคุณใช่ไหม หมายถึงว่าพูดคุยแล้วมันกำลังที่จะมีทิศทางการได้ไปต่ออะแล้วก็จะต้องหยุดกลับมาเริ่มต้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า จนบางครั้งทำให้ตัวของคุณอะรู้สึกเป็นแบบเสียใจนะทำไมเหรอฉันไม่ดีพอหรือเปล่า ทำไมเขาถึงไม่คิดที่จะจริงจังกับเราสักทีนึงหรือเดินหน้าในความสัมพันธ์ หรือแค่เข้ามาหยอกหยอกเอินเอิน เบื่อแล้วก็ไปไปเรื่อยๆ บางครั้งคุณแอบคิดแบบนั้นแล้วก็แล้วว่าน้อยใจ แต่ถ้าดูตามหน้าไพ่เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะ ในใจของเขาอ่ะเขาอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ทีนี้ว่าความกลัวของเขาก็ยังมีอยู่ แต่ด้วยตัวของคุณคุณก็เป็นอะไรที่ก่อนจะน้อยใจถึงทุกวันนี้ คุณก็ไม่ถอยเหมือนกันคือคล้ายๆกับว่าคุณก็ใช้ความน่ารักความดีของคุณอะ ในการที่พูดคุยกับเขาเข้าอกเข้าใจเขา เหมือนกับตัวของคุณอะมันผ่านเรื่องจบเรื่องแยกอะไรเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งอะจนมีประสบการณ์ ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความเข้าใจในมุมมองของเขาอะ ดูออกแหละว่าคนคนนี้ใบหน้าของเขาอมทุกข์นะ เวลาคุณพูดคุยกับเขาเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่า ในตาเขาออกเศร้าๆเขาน่าจะมีเรื่องบางอย่าง ซึ่งติดค้างอยู่ในใจแต่ ไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายขนาดนั้นเพราะเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง และคุณเข้าได้ถึงเพราะคุณเคยเกิดอาการแบบนั้นมาก่อน คุณก็เข้าใจเขาแล้วก็ใจเย็นกับเขามาโดยตลอดแหละ ว่า คนเราเนาะประสบการณ์การเจอในเรื่องราวของความทุกข์หรืออะไรมาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน กว่าจะหลุดออกมาได้เนี่ยเขาคงจะต้องใช้เวลาเยอะ เพราะฉะนั้น บางครั้งอ่ะก็จะต้องมองในมุมมองของเขาด้วย บวกกับตัวของคุณก็รู้สึกสงสารเขาประกอบกัน มันมีทั้งความผูกพันความสงสาร แล้วก็มองว่า ตัวของเขาเนี่ย น่าจะเคยเป็นแบบเราเมื่อในอดีตน่ะ เขาไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลย ในส่วนของตัวเขาอ่ะเขามองว่าการที่คุณเข้ามาเนี่ย มันทำให้ตัวของเขาอ่ะรู้สึก ได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะ จากคนที่มองว่าตัวเองเนี่ยเดท มันไม่มีอะไรดีมากไปกว่านี้แหละกับการที่จะต้องชดใช้กรรมกับในสิ่งเรื่องราวต่างๆที่เขาเป็นฝ่ายเลือกเข้ามาในชีวิต แม้ว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องราวของหนี้สินที่ บางอย่างที่ทำค้างเอาไว้เขาก็จะต้องรับผิดชอบ และชีวิตของเขาก็จะต้องเริ่มต้นใหม่เพราะเขาอาจจะอยู่ในขั้นของการ หมดเนื้อหมดตัวหรือเงินนั้นน่ะที่เก็บไว้อ่ะมันก็ถูกออกไป โดนสาหัสสากรรจ์นั่นแหละ ก็เลยได้แต่คิดว่า ตอนนี้ชีวิตของเขาอ่ะน่าจะเต็มที่ก็คือการทำงานการได้ใช้ชีวิต แบบให้มันใช้หนี้หมดน่ะแล้วก็มีเงินเก็บสักหน่อยนึงไม่ได้คิดอะไรและในเรื่องราวของความรัก เขาอ่ะพอเจอกับคุณน่ะเขาก็มองได้ว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความคิดที่ดีมี mindset ที่ดี แล้วก็เป็นอะไรที่เขาอึ้งในหลายๆอย่างในความสามารถของคุณ บวกกับคุณใจดีกับเขาอ่ะจนเขาก็แอบเคลิ้มไปเหมือนกันว่า ก็ มันก็ดีเนาะเวลาได้พูดคุยกับคุณน่ะ แล้วมันก็สะสมมาเรื่อยๆจนเป็นความผูกพัน หลายครั้งที่เวลาเขาหายไปเนี่ย คุณก็ไม่เคยเลยนะที่จะไปถามไถ่ไปตามเขาหรือ ไปจู้จี้ขนาดนั้นน่ะคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณแบบใช้ความสุขของตัวเองกับการพัฒนาตัวตนไปเรื่อยๆ คุณมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณแล้วบวกกับตัวของคุณน่ะก็เป็นควีนถือเหรียญน่ะ ก็ มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งและใช้ชีวิต ได้ดีในการอยู่ตัวคนเดียวเช่นเดียวกันกับเขาอะ Knight of Pentacles ทั้งคู่มีพลังงานของความเป็นคู่นะ ก็เลยเห็นมุมมองที่ เขาเป็นในเวลาเนี้ยมันไม่แตกต่างจากคุณเมื่อในอดีต ระหว่างคุณกับเขาอาจจะอายุแตกต่างกันก็ได้ และบางครั้งเซนส์ของคุณน่ะก็สัมผัสได้ว่าคนคนนี้ยังต้องการได้รับการเยียวยาในบางอย่าง แต่ตัวเขาเลือกที่จะ ไม่ อ่อนโยนแล้วก็ไม่ทำตัวเองแบบอ่อนแอให้ใครได้เห็น จะทำตัวเป็นแบบ The Emperor อย่างเงี้ย Chariot อย่างเงี้ย คือฉันไม่ได้เป็นไร ฉันอยู่ได้ ก็เพราะอีโก้ของเขานั่นแหละ เอามาบังหน้า เพราะข้างในของเขามันบอบช้ำมาก เขาจะให้ใครเห็นไม่ได้ ในวันที่เขาเดินออกมาจากในสิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะ เขาจะต้องยอมรับกับตัวเองตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยๆเยียวยา แต่ทุกวันนี้คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้ว เพราะเขาเอาเวลาที่จะต้องมานั่งคิดในเรื่องราวของความเสียใจเนี่ย ไปหมกมุ่นน่ะ ใช้คำว่าหมกมุ่นกับงานน่ะ ทุ่มเทบ้าบอคอแตกแบบนั้นไปเลย แต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะบางคนก็อาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้ แต่ของเขาใช้วิธีของการทุ่มเทในการทำงาน นั่นก็คือเป็นการส่งผลดีต่อชีวิตของเขา ในความคิดของเขาอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากมีความรัก แต่เขามีความกลัว เขาไม่ได้กลัวความรักนะ แต่เขากลัวคนที่จะเข้ามาจะมาทำร้ายเขา จะมาอยากได้อะไรของเขา ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ การทำลายความรู้สึกของเขาเล่นกับความรู้สึก ซึ่งเขารับไม่ได้แล้วนะ กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ เขาก็สาหัสสากรรจ์มาพอสมควร แต่ด้วยตัวของคุณเนี่ย มันขึ้นไพ่ The World ลึกๆแล้วเขารู้นะว่าคุณน่ะไม่มีจิตใจแบบนั้นน่ะ คุณไม่ได้เล่นกับความรัก ไม่ได้รู้เล่นกับความรู้สึก เพราะด้วยตัวของคุณน่ะ เขาก็แอบมองได้ว่าคุณก็น่าจะเจออะไรมาหนักพอสมควร จากการที่คุณน่ะแข็งแกร่งได้ถึงทุกวันเนี้ย บางอย่างเขาก็เข้าได้ถึงว่าคุณน่ะกับเขาอ่ะมันมีพลังงานคล้ายๆกัน แต่ด้วยตัวของคุณอาจจะมีพลังงานที่เป็นแบบว่าปล่อยผ่านได้ง่ายไง หรือเหตุการณ์ที่คุณไปเจออาจจะหนักไม่เท่ากับเขา หรือบางทีอาจจะหนักกว่าเขา แต่คุณใช้วิธีการเยียวยาได้เป็นแบบถึงจุดน่ะ ด้วยตัวของคุณไม่มีอีโก้อย่างเงี้ย คุณก็ยอมรับแล้วก็ใช้เวลากับตรงนั้น แต่ของเขามันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย เขากึ่งๆจะยอมรับกับอีกกึ่งหนึ่งไม่ยอมรับ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเลยล่าช้าต่อการเยียวยา เพราะฉะนั้นการที่คุณเข้ามาเนี่ย เขาอะแค่หวั่นใจเฉยๆว่า มันจะดีกับตัวเขาจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดี กับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ตัวเขามันจะเกิดอะไรผิดพลาดอีกไหม เขาจะต้องเสียใจกับบางอย่างไหม ถ้าเกิดมันไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดหรือสิ่งที่คุณคิด เพราะจริงๆแล้วอ่ะเขาเข้าถึงความรู้สึกของคุณได้ว่าคุณน่ะมีจิตใจที่ตรงกันกับเขานะ มีความเมตตาเขาแล้วก็สงสารเขา ใจดีกับเขามากๆอ่ะ ซึ่งเขาไม่เคยได้รับแบบนี้จากใคร เขามองคุณเขาเข้าใจถึงความจริงใจของคุณ เพราะด้วยตัวของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่เป็นนักคิดที่ดีอ่ะ นั่นก็คือก่อนที่คุณจะทำอะไรหรือคุณจะรู้สึกอะไรกับใครได้อ่ะ นั่นแสดงว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจากจิตใจภายในของคุณลึกๆแล้วแหละ เพราะถ้ามันไม่ใช่อ่ะ ตัวคุณเองก็เคยบาดเจ็บมา คุณก็คงจะไม่เสี่ยงหรอกกับการที่ลงไปเล่นกับความรู้สึกของใครโดยถ้าไม่ได้เกิดขึ้นจากความรู้สึกนั้น เพราะนี่คือภาพในอดีตของคุณก็คือ นี่เลย ร้องไห้ เสียอกเสียใจ และกว่าจะปรับ balance ตัวเองมาได้ถึงทุกวันเนี้ย อาจจะหนักกว่าเขาซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นน่ะ ตรงเนี้ยให้คุณเข้าใจไว้ได้เลยว่าคนคนนี้ ซึ่งบางครั้งเขานิ่งเงียบจากคุณไป หรือเขาดูอิกนอเขาไม่ตอบคุณ นั่นก็คือบอกให้ตรงๆว่า เขาปฏิเสธคุณ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ ช่วงที่มาหายหายอ่ะ ช่วงที่เดินออกไปนั่นน่ะ เพราะเขากลัว กลัวว่า เขาจะไม่ได้รับความรัก กลัวว่าถ้ามันเป็นจริงแล้ว เขาอาจจะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณไม่ได้ด้วยก็ได้ หรือความแตกต่างอะไรหลายอย่าง เขาก็เลยไม่อยากเอาใจลงไปเล่นในความรู้สึก เขาก็เลยเดินออกไป อันนั้นน่ะไม่ผิดหรอก ถ้าคุณมองว่าเขาถอยอ่ะ ใช่ เขาถอย แต่ด้วยตอนนี้เขาน่าที่จะตระหนักรู้แล้วว่า มันไม่น่าจะใช่แล้วแหละ ถ้าเขากลัวเขาก็จะไม่ได้ความรักที่ดีกลับมา และอีกอย่างการกลัวกับในประสบการณ์ของเดิมๆ ซึ่งมันเอามาเปรียบเทียบกับคุณไม่ได้ ซึ่งตัวของคุณอะเป็นควีนถือไม้อะ ควีนถือไม้ก็เป็นคนที่ใจนักเลงอะใจสู้ก็คือแบบไม่จำเป็นต้องง้อใครในเรื่องราวของความรัก ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ แต่ถ้าจะรักก็คือรักจริงอะ ก็ไม่ได้เข้ามาหลอกกับใครด้วยเช่นกัน ด้วยเซนส์ของคุณน่าจะบอกกับตัวคุณว่า คนคนนี้จริงๆอ่ะเขาน่าที่จะมีใจให้กับคุณแหละ แต่เขามีปัญหาในเรื่องราวของจิตใจของเขาอ่ะ ซึ่งมันจะต้องผ่าน อีกหลายน้ำอ่ะ <laughs> กว่าเขาจะมีความตกตะกอนหรืออะไร คุณก็ปล่อยผ่านแหละ แล้วคุณก็มองว่าถ้ามันจะใช่มันก็คือใช่ แต่ถ้าไม่ใช่พยายามไปก็ปล่อยการ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรกะ ถ้าเรามั่นใจว่าเรารู้สึกกับเขา แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกกับเรา แต่ตรงเนี้ย ตอนเนี้ยตัวของเขาอ่ะ เขามีการได้คิดอยู่แล้วแหละว่าเขาจะใช้เรื่องราวของความผิดหวังประสบการณ์เดิมอ่ะมาตัดสินคุณอ่ะ มันก็ไม่น่าที่จะใช่ ข้อดีของคุณมีต้องเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่มองล่ะ ในวันเวลาที่ตัวเขาอ่ะมีความทุกข์หรืออะไรหลายอย่างที่ตัวของคุณพูดอ่ะ มันส่งผลต่อใจเขามากมายว่าเขาจะต้องผ่านไปให้ได้ ตัวคุณก็เคยผ่านมาแล้ว แต่คุณอาจจะไม่ได้พูดเจาะจงลงไปตรงๆอะนะ เพราะว่า เขาจะรับไม่ได้ แต่คุณพอที่จะมองออกแหละว่าคนคนนี้เขาน่าจะประสบอะไรมาคล้ายๆกับคุณเมื่อในอดีต เขาก็เลยใช้เวลาตรงเนี้ย ตอนเนี้ยเลยนะ ก็คือ King of Swords แล้วก็9ดาบเนี่ย เขาคิดในเรื่องราวตรงเนี้ย ทบทวนหลายหนหลายครั้งแล้วว่าจะไปต่อกับคุณดีไหม หรือจะเดินออกไปดี แบบ8ถ้วยเมื่อกี้ เดินออกไปไปหาทิศทางใหม่ ทิศทางใหม่ของเขาก็คือบางทีบางคนก็อาจจะ ขออยู่คนเดียวไปเลยนะ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร เรื่องความรักตัดออกไป เพราะมีความรู้สึกว่าเป้าหมายของเขาอาจจะเป็น คนที่ใช้ชีวิตกับการภาวนาหรือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองแบบเงียบๆไป แต่คิดว่าอันเนี้ยไม่น่าใช่ เพราะด้วยไพ่ The World เนี่ย มันจะต้องมีการเติมเต็ม และเขาก็ต้องการการเติมเต็ม ไม่ใช่ใครก็น่าที่จะเป็นคุณนั่นแหละ เพราะมันขึ้นไพ่ The Lover ก็ประมาณเดือนมิถุนายนเนี่ยนะเดือนมิถุนาเลข6เนี่ยมันเด่นมากที่ตัวเขาเนี่ย เขาก็จะตระหนักได้ว่าเขา จะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ว่าเขาจะต้องไม่กลัวและไอ้เรื่องราวของ อดีตมันจะมาใช้กับคุณมันไม่น่าจะได้เพราะด้วยตัวของคุณอะ เป็น The Magician อะคุณเป็นคนที่คิดดีคิดบวกอะและสิ่งที่เขาสัมผัสได้มากไปกว่านั้นนี่ขนาดว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกันแต่การดูแลใส่ใจของคุณด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างอะมันส่งผลให้ตัวเขามองว่า คุณให้เขาเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขาหรือเขา เข้าใจว่า คุณน่าจะมีพลังงานของความเป็นคู่เป็นอะไรกับเขาเมื่อในอดีตอะเพราะมันขึ้นไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่พระขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่า เขาย้อนระลึกถึงในเรื่องราวของอดีตและก็ความผูกพันมากๆว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วกับการที่มาได้มาพบมาเจอคุณอะและยิ่งนับวันนับวันนะ คำพูดของคุณอะไรของคุณเนี่ยมันส่งผลต่อใจเขาเยอะทำให้ตัวของเขาอะ เริ่มที่จะมี passion เริ่มที่จะมีอะไรคิดหลายอย่างนอกเหนือจากการที่ว่าจะต้องอยู่คนเดียวและหลังจากนี้ไม่มีและความรักเปลี่ยนแต่มีการได้คิดว่าจะทำยังไงดีล่ะถึงจะได้มีครอบครัวกับเขาสักทีนึงซึ่งเป็นครอบครัวที่มันจะต้องสมบูรณ์นะก็คือเป็นทั้งเพื่อนพี่น้องเป็นทั้งคนรักเป็นอะไรได้ในหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันมันน่าจะดีกว่าการที่จะอยู่เป็น The Hermit คนเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้น่ะเข้าใจได้ว่า ตัวคุณน่ะอาจจะมองภาพนั้นน่ะ ไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว และบางครั้งถ้ามันนานเกินไปมากกว่านี้ตัวคุณก็จะตัดภาพนั้นออกด้วยเช่นกันเพราะว่าขี้เกียจ ไม่อยากเอาเรื่องดราม่าของใครมาใส่กระบาลตัวเองเพราะคุณมองว่าตัวของคุณน่ะประสบความสำเร็จแล้วคุณเยียวยาตัวเองเรียบร้อยคุณก็ควรจะได้รับความรักที่ดีๆสักครั้งหนึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องมารอใครอีกคนนึงไหมถ้าเขายังไม่พร้อมนั่นคือความรู้สึกของคุณแต่ตอนนี้เนี่ยเขาอะ ได้เคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้วด้วยไพ่5ไม้เนี่ยว่าตัวของเขาอะไม่มายแล้วนะในเรื่องราวของความกลัว ความรัก แต่เขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขามากกว่านี่เพราะด้วยอะไร มาระยะหลังเนี่ยดูคุณเฉยอ่ะคุณไม่ได้ใส่ใจแล้วเขาจะรักเขาจะให้สถานะหรือไม่ให้สถานะจะบอกจะมาเมื่อไหร่ก็ช่างแม่งไม่ได้สนใจขนาดนั้นแล้วเพราะตัวของคุณ save ตัวของคุณแล้วเพราะคุณก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่เพียงแต่เขากลัวฝ่ายเดียวเพราะระยะหลังๆเนี่ยดูเขาดื้อด้านเหลือเกินแบบไม่ทำอะไรเลยอ่ะก็ปล่อยเลย แล้วคุณก็มามี passion กับตัวเองเพราะคุณมองว่ายิ่งปล่อยให้พลังงานแบบนี้มันอยู่ในตัวนานๆไปอ่ะมันจะทำให้ตัวของคุณอ่ะอาจจะกลับไปอยู่ในจุดเดิมจุดที่เบื่อหน่ายเซ็งกับความรักซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะใช่อ่ะความรักดีๆมันก็มีอยู่รายล้อมแหละเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเองแล้วคุณก็กลับมามี passion กับในเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่งโดยตัดเรื่องของเขาออก ไม่คิด พอคุณไม่คิดเท่านั้นแหละ เรื่องทุกอย่างมันเล่นตลก คือเขาส่องคุณตาแตกเลย ส่องมากๆ แล้วก็คาดหวังด้วยว่าเนี่ยเขาจะต้องมาพบมาเจอคุณให้ได้ เพราะเขาก็อยากได้ความสุขจากคุณอีกอ่ะเขาขาดคุณไม่ได้นะ เพราะด้วยไพ่ของคุณอ่ะ เป็นไพ่9เหรียญของเขาเป็น1เหรียญอ่ะ King of Pentacle อ่ะยังไงซะ จะต้องมีการเติมเต็มซึ่งกันและกันเป็นครอบครัวที่มีความมั่นคงนะคะ เขาอ่ะขาดคุณไม่ได้ด้วยไพ่ Devil แล้วก็ไพ่ Knight 7เหรียญอ่ะ ขาดไม่ได้ ถ้าขาดเนี่ยก็จะกลายเป็นคนแบบเนี้ย คล้ายๆเสียสติไปแล้ว <laughs> เพราะด้วยคุณอ่ะมีอิทธิพลต่อใจของเขาเยอะๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาไม่กลัวแล้วแหละความรัก เขากลัวเพียงแต่ว่าคุณจะไม่รักเท่านั้นเอง แต่ตัวของคุณอ่ะไม่ใช่คนที่จะไปล้อเล่นกับความรักได้ถึงกับขนาดนั้น เพราะคุณก็ต้องการความรักที่ดี เช่นกัน ไพ่จึงแนะนำว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ไปต่อนะคะ มันมีความสุขซึ่งกันและกันแหละ แล้วก็ มันเป็นในความรักที่ค่อนข้างที่จะลงตัวนะ เพราะมันเกิดขึ้นด้วยไพ่สี่ไม้ความเป็นครอบครัว ไม่อยากจะลงไปว่าเป็น twin flame ให้เป็นเนื้อคู่กันไปกันละกัน หรือ soulmate ซึ่งมันค่อนข้างที่จะลงตัว มันจะเกิดการพัฒนาเกิดขึ้นจากเดือน 6 ใช่ไหมที่เขาจะกล้า แล้วก็นับไปจากเนี้ย 8 วันหรือ 8 สัปดาห์ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ หรือเดือน 8 น่ะ มันจะ ชัดเจนมากขึ้นเลยอะว่าเขาอาจจะมาขอคุณคบ หรือทำอะไรบางอย่างให้คุณได้มั่นใจว่าเขาต้องการเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ ด้วยไพ่อันนี้เลย ไพ่ Eight of Wands แล้วก็ไพ่สี่ไม้นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาว่ามีตัวอะไรกันบ้าง F France Japan N Norway Z Zero Y YouTube C China นะคะ B Boy E England G Google Q 10 P Poland D Dog W หรือ W H ฮ่องกง United R รัสเซีย O Auckland S สิงคโปร์นะคะ เราเอาไพ่อันนี้มาดูกันนะคะ เป็นไพ่ Soul Message Card นะคะ เขาบอกว่าก้าวต่อไปในความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องหยุดยั้งนะคะ แสดงความขอบคุณ เดี๋ยวเขาจะขอบคุณคุณที่คุณเข้ามาทำให้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกในเรื่องของความรักที่กล้าที่จะรักมากขึ้น แล้วก็รู้สึกปลอดภัย แบ่งปันแสงสว่างของคุณ คุณจะต้องเยียวยาเขานะ ด้วยความรักเนี่ยแหละ พลังแห่งการอธิษฐานเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีการอธิษฐานกันไว้ถึงได้มาเจอกัน เลือกความซื่อสัตย์ คุณขอแค่ความซื่อสัตย์ทุกอย่างโอเคแหละ แล้วการปล่อยทุกอย่างคือการตัดสินใจนะคะ พอคุณปล่อยก็เป็นการเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็เข้าถึงจิตวิญญาณของเขาด้วยว่าเขาอะ ตระหนักรู้ได้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ มันก็เลยเป็นการปลดเปลื้องพันธนาการของความกลัวของเขาออกไป จนหมดสิ้น อย่างนั้นเลย ไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ตอนนี้ห่างกันเดี๋ยวมันจะมีแรงดึงดูดของคุณเนี่ยที่ดึงดูดเขาเข้ามา เพราะเขาปลอดภัยที่จะรัก แล้วคุณก็ปลอดภัยที่จะรักวัยแตกต่างกันเป็น true love เป็นรักแท้ จะต้องผ่านการเรียนรู้กันอีกการเข้ามาครั้งนี้ แล้วก็มีโอกาสสมหวังอย่างมากมาย เพราะว่าตัวของเขาได้เคลียร์อดีตได้เรียบร้อย เพราะคุณนั่นแหละ ปล่อยไปตามสถานการณ์ จะมีความรักโรแมนติกเป็น past life relationship และได้ไปต่อเป็นแบบรักแท้แล้วแหละนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ใต้ข้างล่างจะมีคำว่าสมัครนะคะ ก็กดสมัครได้สมัครไปเป็นสมาชิกกับแพนถวายดอกบัวเดือนละ1ครั้งนะคะ ใต้คลิปก็จะมีตะกร้า ก็หักค่าคอมมิชชั่น ตรงนี้แพนก็นำไปทำบุญก็เท่ากับได้สนับสนุนและได้ทำบุญด้วย มีคลิปสั้นๆ1นาที3นาทีดูได้ แล้วก็คลิปทุกคลิป ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless จะใช้การไถฝืดหรือเลือกดูเป็นแบบยอดนิยม หรือเป็นแบบเก่าที่สุดก็ได้ หลายคนไปดูก็ยังคงแม่นอยู่ เพราะมันไม่ได้หมดอายุอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีหนังสือ ที่แพนเรียบเรียงเองไพ่ทาโร่ จากเดิม250 ก็จะเหลือ 200 ไพ่จาก 150 ก็จะเหลือ 100 รวมกันทั้งชุดก็เป็น 300 บาท หรือใครจะซื้อแยกก็ได้นะคะ add ไลน์แพนเลิฟทาโร่ก็ใกล้หมดแล้ว จริงๆแหละมันหมดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ได้เรียกร้องกันมาสั่งมาอีกก็เลยขยายเพิ่มไปให้ได้ซื้อกันอีกนะคะ เป็นช่วงโปรโมชั่นที่มันถูกไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะคะ แผ่นทองพระแม่รัศมีนี่ ก็ยังมีอยู่ของป้าพิฆเนศก็ยังมีอยู่ซึ่งแพนก็ใช้อยู่ แล้วก็งานเข้าเยอะ เงินเข้าเยอะดีนะ ก็ใช้ได้ทุกคนเลยนะคะ จากแผ่นละ149ก็จะเหลือ100 บาท ก็โปรโมชั่นด้วยเช่นกัน รายละเอียดเหมือนเดิม ไปที่แพนเลิฟทาโร่สั่งกันมาได้ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ อันนี้เขาปลุกเสกมาจากอินเดียเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็ไปใส่หลังเคสได้เลยนะคะ ดีทั้งคู่แหละ เพราะว่าพระแม่กับป้าพิฆเนศเข้ามาคู่กัน ก็เช่าไปทั้งคู่อ่ะ200เอง ค่าส่ง50 บาท ไม่น่าซีเรียสเลยได้ลดไปเกือบ100 บาท โคตรคุ้มอ่ะนะคะ ส่งคู่อ่ะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแยก วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากดูแลรักษาสุขภาพด้วย แล้วหวังใจว่า จะดูคลิปแพนไปอีกยาวๆนานๆนะ ฝากชุมชนด้วยไปดูข่าวสาร วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย